ค่ะวันนี้เราก็กลับมาแบ่งปันนะคะ วิธีการใช้หกตัวปัก นะคะ หน่วยบนหรือรูดหลังนะคะ เราจะใช้หน่วยสิบร้อยนะคะร้อยกับหลักสิบบวกกัน ก็จะได้เท่ากับสี่ นะคะ แล้วเราก็จะนำสี่ที่ได้นะคะ มาวางตรงหน่วยหลังนะคะ แล้วก็นำหน่วยนะคะ บวกกับที่เราบวกนะคะ ก็จะเป็นสอง สาม สี่ ห้า หก ทั้งหมดหกตัวแบบนี้นะคะ แล้วก็นำมา ปัก นะคะ หน่วย บน เลขที่ได้นะคะ เราก็จะได้เลขหก อย่างนี้นะคะ โอเค ต่อมาอันนี้เราก็ถูก ต่อมาเราก็ใช้ อันนี้ถูกหกนะคะ ปัก หกตัว ต่อมานะคะ เราก็จะนำหลักร้อยบวกกับสิบบนก็เจ็ดบวกกับเก้าเป็นหก แล้วก็นำหกตัวนี้นะคะ บวกกับ ตัวหน่วยข้างหลัง ก็จะเป็นสอง สาม สี่ ห้า หก นับเพิ่มแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้หกตัวนี้นะคะ ปัก หน่วยบน นะคะ หรือรูดหลัง อันนี้เราก็ถูกนะคะ ถ้าเกิดท่านใดนะคะที่ อาอาจจะยังตามไม่ทันค่อยๆดูกันไปนะคะ ดูจนจบคลิปนะคะ ต่อมาเราก็จะใช้นะคะ หลักร้อยบวกกับ หน่วยสิบ สิบบน หนึ่งบวกกับสามก็เป็นสี่นะคะ ตัวนี้ แล้วเราก็จะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นตัวตั้งบวกกับหน่วยบน ก็จะได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ทั้งหมดหกตัวนะคะ แล้วเราก็ใช้หกตัวนี้นะคะ ปัก หน่วยบน อันนี้เราก็ถูกอีกนะคะ ต่อมา เราก็จะใช้นะคะตัวร้อยบวกกับสิบบน สองบวกกับสี่เท่ากับหกตัวนี้นะคะ แล้วเราก็นำหกนะคะ บวกกับสองก็เป็นแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ทั้งหมดหกตัว ใช้หกตัวนี้นะคะ ปักหรือรูดหลังนะคะ อันนี้เก้าเข้า นะคะ อันนี้ก็ถูก ต่อมาเราก็นำเจ็ดบวกกับห้านะคะ เจ็ดบวกห้าเป็นสอง ตัวนี้นะ สองบวกกับเก้าเป็นสิบเอ็ดนะคะ ก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เราใช้หกตัวนี้ปัก หรือรูดหลังนะคะ อันนี้ก็เข้าอีก นะคะ เราเห็นรูปแบบนี้เดินดีเข้าดีนะคะ ก็เลยจะ ลงคลิปนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกท่านลองนำไปปรับใช้ดูนะคะ ในรอบต่อไปเนาะ ถ้าทันนะคะ แต่ก่อนใช้ทุกสูตรหรือทุกรูปแบบนะคะ อย่าลืมว่าทดลองเดินแบบที่เรานำเสนอก่อนนะคะ ว่าเลขยังเข้าดีอยู่หรือเปล่านะคะ รูปแบบในวันนี้นะคะ ตั้งแต่รอบที่เรานำเสนอก็คือรอบที่สิบเอ็ดนะคะ ถึงรอบนี้ก็ยังไม่ผิดนะคะ ต่อมาเราก็จะนำเจ็ดบวกกับสองนะคะ เป็นเก้า เก้าบวกกับสามนะคะก็เป็นสิบสองนะคะ อันนี้เราก็จะได้เริ่มก็คือสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะทั้งหมดเจ็ดตัว เลขทั้งหมดหกตัวนะคะถึงเลขเจ็ด ปักนะคะอันนี้เจ็ดก็เข้า ปักหน่วยบนนะคะหรือรูดหลังเนาะต่อมานะคะนำเก้าบวกกับห้านะคะเป็นสี่ สี่บวกกับเจ็ดเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะเลขนี้สองเข้า แบบนี้นะคะอันนี้ก็ถูก ต่อมานะคะเราก็จะนำหกบวกกับสี่นะคะก็เป็นศูนย์ ศูนย์บวกกับสองเป็นสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะอันนี้สองเข้า นะคะอันนี้ ต่อมารอบที่สิบเก้าแล้วนะคะสองบวกกับหนึ่งเป็นสามเอาสามบวกกับสองแบบนี้นะคะตั้ง ให้มันตรงกันนะคะแล้วก็ลองนำบวกเนาะเป็นห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะคะ แล้วเราจะเห็นว่าเลขรอบที่ยี่สิบนะคะเจ็ดเข้า นะคะต่อมาเดี๋ยวรอบที่ยี่สิบนะคะเราก็จะทำกันไปเรื่อยๆนะคะ รอบที่ยี่สิบนะคะที่เจ็ดเข้าไปแล้วเนาะ เราก็จะนำ ร้อยนะคะบวกกับสิบก็คือหกบวกกับห้าเป็นหนึ่งอย่างนี้นะคะแล้วเราก็นำหนึ่งบวกกับเจ็ดนะคะหนึ่งบวกกับเจ็ดเป็นแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามทั้งหมดหกตัว นะคะเราจะเอามารูดหลัง อ่าสองเข้านะคะยังเข้าอยู่เนาะ ต่อมาเราก็จะนำ ห้าบวกกับสี่นะคะเป็นเก้า เก้าบวกกับสองเป็น สิบเอ็ดนะเราจะใช้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอย่างนี้นะคะอันนี้ก็สองเข้า ต่อมา เราก็อันนี้ยังถูกอยู่นะคะ แปดบวกกับสี่เป็นสอง สองบวกกับสองเป็นสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะอันนี้ก็สี่เข้านะคะ รอบนี้ก็คือถึงรอบที่ยี่สิบสามแล้วนะคะที่เรานำเสนอ เรานำหกบวกกับสองเป็นเท่าไหร่คะหก เจ็ด แปด นะคะแปดบวกกับสี่ ก็เป็น สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดทั้งหมดหกตัวนะคะในการปักนะคะ เราก็จะได้กำไรอยู่ประมาณหกสิบบาทต่อรอบนะคะในการที่เราลงทุน ทุนตัวละสองบาทนะคะ ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบเนาะหกตัว ปักนะคะ ปัก เราก็ถ้าชนะใช่ไหมคะก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะกำไรก็ หกสิบบาทนะคะต่อรอบ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่เราจับในวันนี้นะคะก็เลยอยากจะนำมาแบ่งปันพี่น้องนะคะทั้งหมด ตั้งแต่รอบที่สิบเอ็ดนะคะถึงรอบที่ยี่สิบสามยังไม่มีการผิดนะคะทั้งหมดกี่รอบ หนึ่ง สอง สามนะคะสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะ สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะคะแล้วก็สิบสาม อยู่ประมาณ สิบสาม รอบนะคะ หรือ สิบสอง รอบเนาะ อันนี้ก็ฝากให้ทุกท่านนะคะ เผื่อนำไปปรับใช้ในวันต่อไปดูนะคะ ว่าปักหน่วยบนรูปแบบนี้ก็เข้าดีเดินดีนะคะ ลองนำไปใช้กันดูนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากค่ะที่กดติดตาม เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันอีกนะคะ ว่ามีอะไรมาแบ่งปันนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ